เปิดหน้าคุณพ่อวิว วรรณรท ดูแล้วรู้เลยลูกสาวสวยได้ใคร เรื่องราวความสวยบอกเลยว่าเธอคนนี้ยืนหนึ่งสำหรับนางเอกวิว วรรณรท เรียกได้ว่ายุคมืดคืออะไรไม่รู้จักจริงๆ แววออร่าความสวยเฉิดฉายมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ล่าสุดสาววิวก็คลายข้อสงสัยกับความสวยที่หลายคนเอ่ยปากชม หลังจากได้เห็นภาพคุณพ่อของเธอ ไม่แปลกใจเลยที่ลูกสาวจะสวยขนาดนี้ โดยวันพ่อที่ผ่านมาสาววิวได้โพสต์ภาพคุณพ่อตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันพร้อมแคปชั่นว่า ทรงอย่างแบด Love you Dad Happy Father's Day 2022 แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณพ่อหล่อมาก หล่อระดับพระเอกเลยก็ว่าได้